เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรี โดยมีรายละเอียดความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่ 7 กันยายน 2568 แล้วนั้น บัดนี้นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีได้เลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี เพื่อบริหารราชการแผ่นดินสืบต่อไปแล้ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีทั้งนี้มีรายชื่อรัฐมนตรีที่น่าสนใจคือนายพิพัฒน์รัชกิจประการ เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายโสพลสารัมเป็นรองนายกรัฐมนตรี นายบวรศักดิ์อุวรรณโณเป็นรองนายกรัฐมนตรี นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพลฤกษ์พิบูลย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นางสุภจีสุธรรมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกหนึ่งตำแหน่ง พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดประชุมคณะผู้บัญชาการทางทหารครั้งที่ 5 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยก่อนเริ่มการประชุมพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้ขอให้ผู้เข้าร่วมการประชุมยืนไว้อาลัยนายทหาร 15 นายที่เสียชีวิต รวมถึงประชาชนผู้บริสุทธิ์จากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาจากนั้นในที่ประชุมได้หารือประเด็นสำคัญด้วยกัน 3 ประเด็นดังนี้ 1. การปิดจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนไทยกัมพูชา ที่ประชุมเห็นชอบให้ปิดด่านจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย หรือกัมพูชาไม่เป็นภัยคุกคามต่อไทยอีกต่อไป 2. ปัจจุบันกัมพูชายังถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ จึงจัดทำรั้วชายแดนไทยกัมพูชาสำหรับในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้ จะใช้มาตรการลาดตระเวนและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งให้มีการสร้างเส้นทางยุทธวิธีตลอดแนว 3. แนวทางการดำเนินการต่อการละเมิดอธิปไตยของไทยมีข้อสรุปดังนี้ คือการดำเนินการตามกฎการใช้กำลังสากล เมื่อการกระทำเข้าข่ายการกระทำที่เป็นปรปักษ์หรือเจตนาที่เป็นปรปักษ์โดยเฉพาะหากเป็นการสอดแนมหรือเตรียมโจมตี ซึ่งตามกฎการใช้กำลังสามารถใช้เป็นเหตุเริ่มการป้องกันตนเองได้โดยได้วางมาตรการทั้งเชิงรุกและเชิงรับได้นำเสนอแนวทางการปฏิบัติไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาคดีม็อบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบุกสถานีโทรทัศน์ NBT เมื่อปี 2551 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์อดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งเสียชีวิตแล้วนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์นายภูวดลทรงประเสริฐนายยุทธิยงลิ้มเลิศวาทีและนายชิติพันธ์ลิ้มทองกุลซึ่งเป็นอดีตแกนนำม็อบพันธมิตรร่วมกันเป็นจำเลยที่ 1-5 ในความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปในฐานอ้างยี่ซ่องโจรเป็นหัวหน้าสั่งการบุกรุกสถานที่ราชการทำให้เสียทรัพย์ทั้งนี้ศาลได้พิจารณาแล้วพิพากษาแก้ยกฟ้องจำเลยซึ่งประกอบด้วยนางสาวอัญชลีนายภูวดลนายยุทธิยงและให้จำคุกนายทิติพันธ์ริมทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรเป็นเวลา 6 เดือนโดยไม่รอลงอาญา